ลิปโป้โอ้โหใหญ่จังได้ทำการ buff มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะว่า patch นี้มัน buff มัน nerf ฮีโร่ตัวแล้วบ้างนะครับลิปโป้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ได้ทำการ buff มานะผมใน patch นี้ อะไรวะกูลืมไอ้ชัด อ๋อระยะ skill 1นะครับผมไกลขึ้นแล้วก็ damage จาก skill 2เพิ่มขึ้นนะครับผมมีแค่นี้ <laughs> มาดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับลิปโป้เกมนี้ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่เข้ามาดูผมยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมก็ฝากกดให้ด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ขอเยอะเกินไป ถ้าทุกคนกดไลค์ผมก็จะมีกำลังใจในการทำคลิป นะครับก็จะได้เห็นผมบ่อยๆถ้าทุกคนไม่กด ผมก็ไม่มีแรงทำคลิปอะครับ ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ ไม่ขอเยอะครับขอคนละที ไม่ต้อง2ทีนะครับเดี๋ยวมันได้เยอะเกิน เดี๋ยวมันเกินช่องอื่นเขา แต่ว่า skill 1ระยะเพิ่มขึ้นจริงครับ skill 2เนี่ย damage เพิ่ม มันไม่ได้ base อะมันเท่าเดิมนะเข้าใจไหมคือ base damage ต้นเกมอะเท่าเดิม นะครับที่มันเพิ่มมาคือโบนัส AD หรือว่า Attack Damage นะครับยิ่งเราออกของ damage เยอะมันก็จะ skill แรงขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียคือแม่งบางนั่นแหละลิปโป้ แต่ผมยังไม่ลองเล่นไง ลัดคมคม ขอบคุณที่เหลือให้กูเพื่อน โอ้แต่กูน่าจะสู้ไฮโน่ไม่ได้ว่ะต้นเกม ลิปโป้มันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันเลเวล4นะครับ ระเบิดพลัง มีดูดเลือดนะครับ แต่ว่ามันไกลขึ้นจริงนะเว้ย เพิ่มมาเท่าไหร่วะ25หน่วยป่ะจาก เท่าไหร่วะระยะ แต่ก็ไกลขึ้นนะครับยังเห็นได้ชัด โหและทีมผมแม่งห้าวจัด ป้อมแรกยังไม่แตกแม่งไล่ไปป้อม2แต่ผมก็ชอบนะที่เกมมันทำมาแบบนี้นะครับ buff ไอตัวนอก meta บ้างนะครับไม่ใช่จะ buff nerf แต่ตัวเดิมๆเนี่ยตัวที่ไม่ค่อยเห็นในเกมเนี่ยลิปโป้อะไรพวกนี้ก็ buff มาหน่อยครับ ว้ามาเติมเลือดก่อนแล้วนะครับค่อยขี่สเก็ต ผมว่าผมน่าจะไปทันพอดีอะ จะ fight ต้นเกมเลือดต้องพร้อมนะครับ ต้องใช้สเก็ตบอร์ดให้เกิดประโยชน์ตอบ ชนขนาดนี้ประกันไม่รับเคลมเนี่ย ต้องคืนทุน ชนแบบนี้ไส้แตกแน่นอนครับ มาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย โอ้มันเยอะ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  โอ้โหคีล่าลัดคมคม โอ้กูโดน เหมือนไม่แบนกิลเดอร์วะเหี้ยตัวน่ารำคาญ โอ้โหแต่ เสียดายที่ระยะมันสั้นไปหน่อยนะครับผมจะ buff ทั้งทีมไม่ buff skill ให้ไกลขึ้นวะเกม มัน buff มันทำไมแค่นี้วะ เดี๋ยวก็มีคนบอก buff ก็บ่นไม่ buff ก็บ่น นี่แหละครับกูก็พูดไปงั้นแหละไอสัตว์ จะ buff ทั้งทีแม่ง buff ให้เก่งไปเลยรอ skin ใหม่เข้ามาแล้วขายทีเดียวเข้าใจไหมครับ GM ซื้อใจผู้เล่นนะครับ GM เคยทำไหมฮะ patch หน้าลิปโป้เตรียมตัวโดน buff กด ulti ดาบยาวเพิ่มขึ้น500 เมตร อยู่ข้างล่างก็ตีไอตัวอยู่ข้างบนโดน <laughs> เตรียมตัวเล่นได้เลยครับลิปโป้โคตรโกง ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะอีชิจิเหรอครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวมันดูใหญ่ขึ้นนะเนี่ยไอ skin เนี่ยลิปโป้อะ ผมชอบสุดละ มันน่าจะเป็นแบบ skin ที่เท่ที่สุดของลิปโป้แล้วนะครับดูดิ แบบโทนดำแดงอ่ะผมชอบแบบว่าสีนี้อยู่แล้วนะครับ โอ้ไฮโน่ไปตรงกลางว่ะ ไม่เป็นไรครับเรามีแท่น warp นะไม่ต้องกลัวนะครับเราดันล่างไปก่อนก็ได้แต่ว่าต้องรับไปรับกลางนะเพราะว่าถ้าแลกกลางกับล่างอ่ะไม่คุ้มนะครับ เนี่ยครับคือหน้าที่ offlane ถ้า mage ไป gank บนเราถ้าเราเห็นเนี่ยเราก็มาซ้อนเลนเพื่อนก็ได้นะครับไม่ใช่ว่า warp ไปฆ่าข้างบนนะแต่ป้อมแตกมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ โอ้ยเหี้ยกูมาไม่ทันสักตัว แต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้ kill ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้วนะครับ อย่าห่วง kill เยอะ เชื่อผม ส่วนใหญ่เวลาพลาดก็พลาดตอนจังหวะที่ไล่คิวฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับไม่หิวเกินโดนส่วนแพ้ มีเห็นกันเยอะแยะ แล้วผมเอากลางฟรีโอ้ไอพระมา ไอพระมันโดนปรับด้วยเหรอวะทำไมผมไม่รู้วะ จินน่า ปกติไม่ค่อยเจอในแรงนะครับ โอ้กูตีตั้งนานไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันเจอผมแน่ เกมนี้ขอทำบาปแล้วกันนะครับ กูขอฆ่าพระ กูไม่สนน่ะพงพระเนี่ยเอ้า มันน่าจะตกใจอ่ะ กูยังตกใจเลยเมื่อกี้ <laughs> มันจะเดินมาวาไป โทษทีมาเพื่อน อุ้ยแต่ว่าแรงมันแรงขึ้นกว่าเดิมป่าวะมันก็แรงขึ้นแหละครับ skill 2โอ้ เชื่อไฮโน่มันมีชุบป้อมไม่คุ้มครับไม่คุ้มถ้าแรก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีพร้อมแล้ว
มันเพิ่มเท่าไหร่วะโบนัส AD เพิ่มมา 0.2% มา ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพิ่มมาแค่นิดนึงนะครับออกของ damage มันก็จะแรงขึ้นนะครับ แต่ผมจะมองว่าถ้าเป็นลิโป้อะมันก็ถ้าขึ้น damage ล้วนมัน มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะมันต้องเป็นแท้งกึ่ง damage นะครับ ประมาณนั้นเลย แล้ว warp มาแบบทีเผลอ ยังไงเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ ไอ้เคียกิลเดอร์โอ้ กูสวย มาดิมาดี หูยสวนได้นะครับผมถ้าของนำเนี่ย โอ้กูจะโดนเกี่ยว โอ้ไม่มีตัวมาซ้อนเฮียไม่งั้นกูได้2ตัวดีนะที่ผมไม่กด flicker เล่นลิปโป้ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับรอ ulti cooldown ที่ถ้าผมแบบเสียดายว่ะเมื่อกี้นิดเดียว โอ้ดูดไม่ทัน ulti ของไฮโน่มันเป็น Iron Body นะครับผมไม่สามารถโดนขัดได้นะครับ damage ต้องพออ่ะ ถึงจะเอามันลงจังหวะที่มันกด ulti กลับอ่ะ แต่ผมมองว่าลิปโป้แผ่นนี้เล่นได้นะแต่ว่าอาจจะดาร์ฟไม่ได้ทุกเกมนะครับ น่าเล่นกว่าเดิม เนี่ยดูเนี้ยผมไม่มี ulti นะครับ โอ้ เป็นไก่อ่ะ <laughs> ลิปโป้ไม่มี ulti คือถ้าเข้า fight นี่เป็นไก่อ่ะ แค่ยังก็ต้องมี ulti วะ solo queue คอยแล้วกันนะฝั่งตรงข้ามตัวเวทมันเยอะนะครับ จินน่ากิลเดอร์ไฮโน่3ตัวตัวเวทอ่ะ สวยเพื่อน เกมนี้ถ้าผมขึ้นไกลอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วรอเข้าแบบทีเผลอ หูไกลไกลนะครับไกลอยู่นะ หูเอนโซแม่งทิ้งเพื่อนว่ะ โอ้กูจะโดนป้อมยิงตุย โอ้แล้ว โอ้โหคีร่ากูหิว มันไม่รอคีปเข้าก่อนว่าเพื่อน คีร่าไม่เห็นเอนโซเลือดน้อยไงเมื่อกี้มันก็เลยหิวไปหน่อย ปล่อยกูเพื่อน วับ แรงแรงแรงอยู่แรงอยู่ อยู่แต่ป้อม คีร่ากูร้องละไอ้สัตว์ ก็มันเลือดน้อยมันก็ต้องอยู่ในป้อมเปล่าวะไอ้เหี้ยใครจะมาออกใครจะเดินมาข้างนอกให้มึงฆ่าง่ายๆวะถูกปะ เนี่ยครับไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ครับ เล่น RV ต้องเล่นแบบมีแบบว่าต้องใช้สมองนิดนึงนะครับ จะใช้แต่กำลังไม่ได้นะครับเวลาเล่น สวย เกมนี้มีแก๊กเล่นชิวๆอ่ะ เอาให้หมดครับ ยิ่งเกมนำเนี่ยพยายามตัดทรัพยากรฝั่งตรงข้ามโอ้เฮียวิมันเห็นผมวะ ขอคมๆหูยไม่มี flicker นะครับนี่ถือว่าเรารู้ข้อมูลนะ carry เขา flicker ไปแล้วนะครับเมื่อกี้10นาที ก็ cooldown 2นาทีจะเป็น12นาทีเขาถึงจะมี flicker อีกรอบนะครับเนี่ยรอดักได้เลย มันมาแน่ โอ้โหดู damage เชื่อผมไม่ได้กด ulti นะเว้ยเมื่อกี้ เวอร์จัดเวอร์จัด ฝันร้าย carry นะลิโป้แผ่นนี้ แล้วยิ่ง carry ไม่มีตัวกันนี่คือน่าจะโดนผมตียับ ก็สะท้อนโอเค จริงผมเล่นดาบแดงเลยก็ได้ป่าวะ แต่มันจะเสี่ยงไปหน่อยครับ ใครเป็นคนบาปฮะ อ๋อมันฆ่าพระ ไม่เกี่ยวครับ ในเกมไม่มีพระนะ อุ้ยคืนนี้ข้ามได้ เชี่ยปกติถ้าเป็นลิปโป้แพทเก่านี่คืนนี้ข้ามไม่ได้นะครับ ใช่ป่าวะหรือว่ามัน <laughs> ข้ามได้อยู่แล้ววะ พูดเหมือนตื่นเต้นอะแบบอวยเลยไงตัว buff มาใหม่ หรือมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกครับ อันนี้ตรงๆเลย จากใจเมลิโป้เก่า โอ้ยอย่าเพิ่งบวกมั่วซั่วนะเว้ย เราไม่ต้องรีบไฟก็ได้ครับเนี่ย เกมเรานำอยู่ใช่ทำเลนรอเอามังกรเอา dark ก็ได้ครับ2 buff ง่ายๆโอ้แล้วใครไปโดนไว้เฮีย เอาเลยเพื่อนกูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ กูช่วยรัดอยู่ มันจะผมจะเข้าไปล้วงเลยไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าเราเข้าสุดอะเราจะโดนกิลเดอร์โอ้คีรากู มันจะมีกิลเดอร์ดิ เดี๋ยวผมโดนขังนะครับ ต้องให้แก๊กดึงตัดกิลเดอร์ว่ะเชื่อเอากิลเดอร์มาก่อนเพื่อนเชื่อกู เกมนี้เนี่ยก็ไหวชิว
พุ่มไม้ด้วย
ดึงเช็คคมๆหวัดดีจ้า โอ้โหดูความแรง Flicker เขายังหนีไม่รอดนะครับผม เชี่ยลิโป้แผ่นนี้มาว่ะ ใครฆ่าพาวะ อะไรยา ไอ้เชี่ยทีมกูมึงอะไรกันเนี่ย อะไรไอ้เชี่ยแก๊กกูไปโยน
ป้อมเลนมังกรของเรา
เนี่ยจริงๆเราควรได้ Dark Slayer แล้วนะครับช็อตเนี้ย โอ้มันไปโยนกันทำไมวะ โดนพลิกเกมนี่สวยจัดอะ เอา โอ้ย แตก มาเดี๋ยววะ 2-1 ไม่ถือว่าลุมโอ้ โอ้ เออ ฆ่ากูเถอะเฮีย กูรำคาญมึงว่ะกิลเดอร์โอ้ ตัวแบบ มันซีซีรัวๆเพราะผมไม่ได้ตีอ่ะเมื่อกี้ โอ้แล้วแวนกูก็ไปโยนด้วยตัวละ พระฆ่ากู <laughs> ไอ้พระไอ้ควายไอ้เฮียนี่แม่งด่าพระ ใจคอมึงทำด้วยอะไรวะ <laughs> สารปัดกูแรงปะไอ้เฮียนี่ก็เล่นกับเขานะโอ้ ถือว่าเป็นสีสันเกม RV แล้วนะครับ กูไม่สนแล้วกูตีป้อม ปรับพ่อโอ้โห พีล่ากูแม่งเล่นพ่อด้วยไม่เอา ของสูงบุพการี อย่ามาเล่นกันนะครับ <laughs> อมหัวฮะ หัวอะไรวะ ดักดักดักโหแล้ววีล่ากูไปดักแดงเพื่อนดักเกิดเพื่อนมึงมาดักตรงนี้ดีกว่าไหมมึงดักแอลขวาดีกว่าไหมมึงไปดักเฮียอะไรตรงแดงเนี่ยเอาโอ้ แล้วรอจังหวะนี้แก๊งดูดสวย แล้วเข้ามาแบบคมๆ โอเคอย่างน้อยได้ carry ถือว่าคุ้ม เฮียถ้า mage มันมาดักตรงนี้แบบนี้มันได้หมดแล้ว โอเคยังได้อยู่ครับ ได้ก็เฮียแล้วสวยแล้วว่ะ คือรีบๆไม่เข้าท่าดูกูด้วย ไอ้เหี้ย เพื่อนเขามาตี dark เนี่ย dark มันเกิดเนี่ยเขารู้ว่า dark มันเกิดไอ้เหี้ยแต่มึงไปยืนดักแดงเพื่อ แล้วจังหวะนี้บาสวินต้องพลิกเกม พลิกเกมคมๆจุดพลิกผัน เจอกู โอ้ย ลิปโป้ปรับมาใหม่นะครับผมร้าน dark คมๆนี่ไม่มี mage ทีมเราด้วยนะครับคนน้อยกว่า นี่แหละครับคือการตัดสินใจที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เจอ step ผม งงงงงเจอลิปโป้ปรับใหม่เข้าไปนะครับ โหน่าจบได้เลยวะ สวยเพื่อน อุ้ยบาสวินพลิกเกมนะครับผมช็อตนี้ GG ดีนะที่ผมล้า Dark Slayer ได้อะไม่งั้นนี่ซวยอะน่าจะแพ้เลยอะ โคตรเท่ ผมชอบ skin นี้มากเลยอะโอ้โหไม่ได้เหรียญทองนะครับ ได้เหรียญเงินก็ยังดี โคตรเท่ แต่ก็ผมมองว่าลิปโป้แผ่นนี้ก็เล่นได้นะถ้าไม่เจอตัวที่มันเป็น CC เยอะมากจนเกินไปจังหวะที่เราเข้าไปล้วงอะไรเงี้ยครับ แต่ damage ผมไม่น้อยนะว่า 23% นะครับผม 100,000 น้อยกว่าวีล่านิดนึงนะครับ โอเคผมสรุปให้เลยว่าลิปโป้แผ่นนี้เป็นยังไงครับก็ถือว่าค่อนข้างเก่งขึ้นมานะครับแต่ว่าผมมองว่าจะไม่ได้ meta ขนาดนั้นนะครับตัวแก้มันก็ยังมีเยอะอยู่ นะครับผมในการล้วงอะไรพวกนี้ผมว่ามันก็ยังล้วงยากกว่า fighter ตัวอื่นนะครับที่มันเข้าไปชุดเดียวตุ้มแล้วมันตายเลยอะ carry อะ มันก็ต้องใช้เวลาในการทำ damage สักนิดหนึ่งนะครับถ้าเป็นลิปโป้ โอเคหวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับถ้าชอบลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับบ๊ายบายทุกคน